บาระลาคุณค่มีนามีนาเมษาสูกแดกทุกเดือนยันนี่แหละทุกคนจะต้องเลียกเช่นว่าคุณหญิงคุณหญิงคะคืนนี้คุณหญิงจะไปไหนคะบาร์โฮส างวันที่หนึ่งเลขที่ออกสามสองหนึ่งสี่ห้าแโอ้ยโอยแดดดึกแล้วหิวก็หิวไม่เหลืออะไรแล้วจะจะกินแกจะจะกินแกจะจะกินแกให้หมดเนี่ยจ นั่นเสียงจอกจอกสัญญาณอันตรายแห่งความหิวหถึงเวลาที่หลายแมนฟู้ดฮีโร่ต้องออกปฏิบัติการแล้วมาแปลงว่ยาย่าก็แปลงอยู่แล้วนี่ย่าทำท่าดได้มา แม่ผูทีโร่มาช่วยคุณแล้วใจเย็นๆอย่าเพิ่งกินหวยแล้วมีอะไรไ<า>นะม่ค่ะเรามีของดีของเด็กของอร่อยมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่อาหารที่นำมาเสิร์ฟคัดที่ว่าเด็ดรสชาติอร่อยมาให้คุณเพราะเช็ครีวิวได้จากวงในและที่สำคัญมีร้านค้าอร่อยมากกว่า3 0 0 0 0 0ร้านค้าเลยนะ กว่านั้นคือค่าส่งโซนบาทเมื่อสั่งกับร้านค้าที่ร่วมรายการตามระยะทางที่กำหนดไงไงล่ะน่ากินไหมล่ะอขอกินเลยนะจัดเลยวิยว่าแต่คิวเหมือนกันเนี่ยขอกินด้วยได้ไหมได้เลยมานะมๆน,มน,มน,นี่เอานี่ไป <c oughs> เงียบนะโอ้ยโคตรแตกแล้วเนี่ยทำอะไรเนี่ยป้าหาเลขเด็ดงวดหน้าอยากตูนโอ้ยไม่เข็ดใช่ไหมเนี่ยจอกจ๊อกจอกจอกสิงจอกจอกจากไหนเนี่ยอี๋ยังไม่อิ่มนะเนี่ยไม่ใช่ป้าเฮ้ยสิงจากไหนเนี่ยจอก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 โอ๊ม่นไงจ๊อกจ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 อกฮึจริงด้วยจอกจอก สัญญาอันตรายแห่งความหิวถึงเวลาที่ไลแมนฟู้ดฮีโร่ต้องออกปฏิบัติการแล้วไปก่อนสิโอ้ยไม่ต้องแปลงแล้วไปก่อนนะป้าขอบใจจ้าครับเดี๋ยวขับเองหรือทันอีกแล้วไปขูุ้มาขึ้นขึ้ยไลแมนไลแมนไลแมน 不停了。